Three six. Criminal minded shit, no minded demons dwelling in my soul. Crazy as it's stepping, but you niggas just a living though. Remember shit is what I do. Man, I just don't give a fuck. Man, I'm
โอเคก็ต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับช่อง NPG SPORT CHANNEL กันนะครับ วันนี้เราจะมาคุยหลังเกมคู่บิ๊กแมตช์เมื่อคืนที่ผ่านมานะผมเป็นท็อตแนมฮอตสเปอร์เปิดรังท็อตแนมฮอตสเปอร์สเตเดียมต้อนรับการเยือนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เรามาดูความพร้อมของสเปอร์กันก่อนเลยดีกว่า เจ้าถิ่นสเปอร์เพิ่งจะปลดคริสเตียนสเตลลินีออกจากตำแหน่งเฮดโค้ชหลังขึ้นมาคุมทัพแทนอันโตนิโอคอนเต้แบบเฉพาะกิจ โดยณตอนนี้สเปอร์มอบหมายให้ไลอันเมสันคุมทีมชั่วคราว โดยเกมล่าสุดบุกพ่ายนิวคาสเซิลยับเยินหนึ่งประตูต่อหก ด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเก็บชัยในลีกมาสามเกมรวด ล่าสุดเอาชนะจุดโทษไบรตันคว้าตั๋วสู่รอบชิง เอฟ เอ คัพ เริ่มเกมมาในนาทีที่เจ็ดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ครองเกมได้มากกว่าก็มาได้ประตูขึ้นนำจากจังหวะที่มาคัสแรชฟอร์ดจ่ายออกซ้ายไปให้จาดอนซานโชเลี้ยงตัดเข้ามาในกรอบเขตโทษก่อนปั่นด้วยขวาเข้าไปทำให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดขึ้นนำเป็นหนึ่งประตูต่อศูนย์เพียงแค่เจ็ดนาทีเท่านั้น เกมดำเนินมาถึงนาทีที่สี่สิบสี่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ประตูหนีห่าง สองศูนย์ จากจังหวะสวนกลับของบรูโน่ เฟอร์นันเดส เปิดบอลยาวมาให้มาคัสแรชฟอร์ดเลี้ยงจี้เข้าหาเอริกไดเออร์ก่อนกระชากด้วยซ้ายแล้วยิงผ่านมือนายทวารเจ้าถิ่นเข้าไปและจบครึ่งแรกไปด้วยสกอร์นี้ ครึ่งหลังสเปอร์ลงมาเล่นได้อย่างคึกคักและในนาทีที่ห้าสิบหกก็มาตีไข่แตกไล่มาเป็นหนึ่งประตูต่อสองจากจังหวะชุลมุนหน้าประตูบอลเด้งเข้ามาทางเปโดรฮาฟวอลเล่ด้วยขวาแถวกรอบสิบแปดหลาบอลพุ่งเสียมุมอย่างสวยงาม นาทีห้าสิบเจ็ดหลังเสียประตูแมนยูไนเต็ดเกือบมาได้ลูกที่สามจากจังหวะที่บรูโน่ เฟอร์นันเดสได้บอลหน้ากรอบเขตโทษก่อนแตะหลบแนวรับเจ้าถิ่นเข้าไปอย่างสุดสวย แต่จังหวะจบสกอร์เจ้าตัวดันจิ้มไปชนคานเต็มๆชวดโอกาสหนีห่างเป็นสามประตูต่อหนึ่ง นาทีเจ็ดสิบเก้าสเปอร์ได้ประตูตามตีเสมอจากจังหวะที่แฮร์รี่เคนหลุดเข้ามาริมกรอบโทษฝั่งขวา ก่อนจ่ายตัดแนวกองหลังทีมเยือนไปให้ซอนเฮงมินแถบอินเข้าไปง่ายๆเป็นสเปอร์ตีเสมอแมนยูเป็นสองประตูต่อสอง ช่วงเวลาที่เหลือไม่มีใครทำสกอร์กันเพิ่มหมดเวลาการแข่งขันเก้าสิบนาทีแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดบุกไปทำได้แค่เสมอกับท็อตแนมฮอตสเปอร์สองประตูต่อสองแบ่งกันไปทีมคนละหนึ่งคะแนน จากผลเสมอในเกมนี้ทำให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีเพิ่มเป็นหกสิบคะแนนจากการลงสลงสนามสามสิบเอ็ดนัดรั้งอันดับสี่ของตารางตามหลังนิวคาสเซิลยูไนเต็ดสองแต้มแต่แข่งน้อยกว่าหนึ่งนัดส่วนสเปอร์มีเพิ่มห้าสิบสี่คะแนนจากสามสิบสามนัดขึ้นมารั้งอันดับห้าของตารางยังมีสิทธิ์ลุ้นท็อปโฟร์ในการไปลุยโควต้ายูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์ให้กับช่อง NPG SPORT CHANNEL กันด้วยนะครับคิดเห็นอย่างไรสำหรับคู่นี้ก็เม้นมาบอกพูดคุยกันได้ใต้คลิปนะครับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ